นะครับแต่มูลนิธินี้ทำโครงการนี้เพื่ออะไร มูลนิธิปิดทองหลังพระก็มีเป้าหมาย นะครับเพื่อประโยชน์ <coughs> นะครับตามโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ นะครับอันสาเหตุที่ตอนนี้ถูกมาโจมตีเพราะว่างบเหลือนะ ไว้ง่ายงบเหลือ และที่สำคัญก็คือว่ามูลนิธินี่ชื่อดีนะ แต่เรื่องงานประชาสัมพันธ์เนี่ยอ่อนมาก นะครับเห็นเขากำลังทำโครงการประชาสัมพันธ์อยู่ให้พาสื่อมวลชนไปโน่นนี่นั่นนะครับว่ามูลนิธิทำโครงการอะไรบ้าง เพื่อที่จะไม่ให้ถูกตัดงบประมาณแต่ดูแล้วยุทธศาสตร์ของเขาไม่แม่นยำนะผมมองว่าไม่แม่นยำนะครับ ทำให้ตอนนี้โอกาสที่จะถูกตัดงบประมาณมีความเป็นไปได้ไม่มีความเป็นไปได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้น ประเด็นร้อนๆล่ะนะครับที่หุ้นส่วนก็โหวตมากันเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ไม่ทำเพราะว่ามีเรื่องของ <coughs> เรื่องอื่นที่น่าสนใจมามากกว่า วันนี้ ประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นนะครับเรื่องราวที่บวชมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือธนาธรนะเป็นการพาดหัวของหนังสือพิมพ์สยามรัฐนะพาดหัวไม่สนทำโครงการมีประโยชน์อะไรยืนกรานตัดงบนะครับมูลนิธิปิดทองหลังพระ นะครับธนาธรก็ปรากฏว่าซึ่งเป็นกรรมาธิการ วิสามัญนะครับงบประมาณปี 2562 นะครับซึ่งก็ได้โพสต์ ข้อความส่วนตัวนะครับบางคนถามว่าธนาธรถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วปรากฏว่าไปเป็น กรรมาธิการ วิสามัญได้ยังไงนะครับเขาไปตามโควต้าของพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นพรรคของเขาเองซึ่งก็ ยังคงมี แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาไปเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองนี้ นะครับเขาโพสต์ข้อความบอกว่านะครับมูลนิธิปิดทองหลังพระภารกิจงบประมาณที่ซ้ำซ้อนไม่สอด รับกับการบริหารราชการแผ่นดิน สำนักนายกรัฐมนตรีได้ตั้งงบประมาณเพื่อสนับสนุน ทำการทำงานของมูลนิธิปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ สำหรับปีงบประมาณ 2564 เป็นเงินจำนวน 284 ล้านบาท ซึ่งงบประมาณรายการนี้ถูกตัดไปในชั้นอนุกรรมการอบรมสัมมนา เมื่อวานนี้ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2564 สำนักนายกรัฐมนตรีได้ขออุทธรณ์เพื่อไม่ให้ตัดงบสนับสนุนมูลนิธิปิดทองหลังพระ นะครับงบประมาณรายการนี้ผมเห็นว่า มีปัญหาทั้งในเชิงรายการและเชิงระบบจึงยืนยันให้มีการตัดงบนี้ ตามคำการนำเสนอของอนุกรรมการกรรมาธิการ แต่ที่ประชุมกรรมาธิการชุดใหญ่ เห็นชอบตามคำอุทธรณ์นะครับคืนงบประมาณให้มูลนิธิปิดทองหลังพระ ผ่านสำนักนายกรัฐมนตรีตาม ที่ขอแต่แรก นะครับมูลนิธิปิดทองหลังพระคือมูลนิธิที่จัดตั้งตามมติรัฐมนตรี <coughs> ในปี 2552 นะครับเพื่อส่งเสริมให้พัฒนาตามแนวทางพระดำริ เป็นแนวทางการพัฒนาหลักของประเทศ ในปี 2554 ฮะรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้อนุมัติงบประมาณไป 1,500 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนมูลนิธิปิดทองหลังพระระยะที่ 1 เป็นเวลา 5 ปีตั้งแต่ปี 2554 ถึงปี 2558 ปีละ 300 ล้านบาทเท่าๆกัน นะครับในปี 2559 รัฐบาลของคุณประยุทธ์ที่มาจากการรัฐประหารนะครับได้อนุมัติไป 1,500 ล้านบาทสำหรับการดำเนินการมูลนิธิในระยะที่ 2 ตั้งแต่ปี 2559 ถึงปี 2563 <coughs> นะครับปีละ 300 ล้านบาทเท่าๆกัน รวม 2 ระยะ มูลนิธิได้การสนับสนุนจากภาษีประชาชนไปแล้ว 3,000 ล้านบาท นะครับในปีงบประมาณ 2564 มีการสนับสนุนมูลนิธิปิดทองหลังพระ 287 ล้านบาท นะครับลดลงนะฮะจากเดิมก็ 300 ตอนนี้ก็เหลือเพียง 287 ล้านบาทนะครับจากเดิมขอปีละ 300 ล้านผมเข้าใจว่ามาจากการขอตัดลดเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ช่วงโควิด -19 แต่ผม ยังไม่เห็นด้วยกับงบประมาณรายการนี้และขอยืนยันการตัดสินใจตัดงบประมาณรายการนี้ในชั้นอนุกรรมการด้วยเหตุผลดังนี้ข้อแรกหน้าที่ของมูลนิธิซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นๆที่เป็นของรัฐ การใช้เงินสนับสนุนภารกิจมีโครงสร้างรูปแบบกองทุนหรือองค์การมหาชนที่รับรองอยู่แล้วเช่นกองทุนสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นะครับการพัฒนาสถาบันชุมชนเป็นต้นหากต้องการบริหารจัดการเรื่องใดเป็นพิเศษและคล่องตัวรัฐบาล สามารถใช้กลไกปกติได้ไม่จำเป็นจะต้องใช้มูลนิธิ ที่มีลักษณะนะครับเป็นเอกชนมาดำเนินการงบประมาณจำนวนมากติดต่อกันเป็นเวลานะครับเป็น10 ปีเช่นนี้มูลนิธิดังกล่าวมีสถานะเป็นเอกชนกรรมการมูลนิธิ มีผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ข้าราชการระดับสูงโดยกรรมการสถาบันขับเคลื่อนนโยบายของมูลนิธิส่วนใหญ่เป็นข้าราชการระดับสูงไม่ต่างอะไรจากการตั้งกรรมการชุดต่างๆของรัฐบาล กล่าวโดยง่ายคือมูลนิธินะครับมีภารกิจเหมือนหน่วยงานรัฐมีเงินภาษีของประชาชนเพื่อเหมือนหน่วยงานรัฐนะครับ หน่วยปฏิบัติการใช้หน่วยงานราชการของรัฐผ่านข้าราชการระดับสูงแต่เป็นสถานะเป็นเอกชน นะครับหากงบประมาณก้อนนี้ถูกนำไปใช้ กับหน่วยงานของรัฐคณะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณหรือสสสภาผู้แทนราษฎรก็จะสามารถตรวจสอบ นะครับความโปร่งใสสิทธิเสรีภาพในการใช้ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้แต่เมื่อนำงบประมาณส่วนนี้ไปให้กับมูลนิธิ ซึ่งเป็นสถานะเอกชนแล้วตัวแทนของประชาชนไม่สามารถตรวจสอบการใช้ได้นี่ไม่จริง นะครับ ในขณะที่ไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่หรือภารกิจอย่างเดียวที่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานราชการอื่น นะครับงบประมาณซ้ำซ้อนเช่นกันนะรัฐบาลจัดสรรงบเพื่อค่าใช้จ่ายตามโครงการเนื่องจาก พระราชดำริอยู่แล้วโดยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริปี 2550 มีงบประมาณทั้งสิ้น 2,000 ล้านบาท ในช่วงปี 2551 และปี 2557 มีจำนวนปีละ 2,300 ล้านบาทในช่วงปี 2558 ถึงปี 2564 มีจำนวนอีกปีละ 2,500 ล้านบาทนอกจากนี้หน่วยงานภาครัฐมี การของงบประมาณเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกเป็นจำนวนมาก นะครับที่นอกเหนือจากงบประมาณข้างต้นและมีหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคราชการสำนักงานคณะกรรมการนะครับพิเศษเพื่อโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริหรือกปร.ซึ่งมีหน้าที่คอยกำกับ นะครับประสานโครงการทั้งหมดซึ่งกปร.เองก็ได้จัดสรรงบประมาณปี 2564 จำนวน 965 ล้านบาทเพื่อกำกับอุดหนุนและประสานงานดังกล่าวนะครับผมคิดว่าเงินและทรัพยากรอื่นที่รัฐบาลจัดสรรในโครงการอันเนื่องมาจากพระดำริ ทั้งในส่วนของงบกลางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นมีมากพออยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องให้เอกชนทำอีก นะครับข้อ 2 มูลนิธิมีเงินสดเพียงพอที่จะจัดกิจกรรม ตามกรอบค่าใช้จ่ายเดิมอีก 5 ปีโดยไม่ต้องของงบประมาณจากภาษีของประชาชน อ้างอิงจากงบประมาณปี 2562 ที่มีรายการล่าสุด 10 ปีที่ผ่านมามูลนิธิใช้เงินจากรัฐไม่หมด โดยมูลนิธิได้รับไปแล้ว 3,000 ล้านบาทมีรายรับมากกว่ารายจ่ายสะสม 1,223 ล้านบาทหากเป็นบริษัทเอกชน ได้รายได้มากกว่าจ่ายสะสมกว่ากำไรสะสมซึ่งจำนวนนี้หลักๆเป็นเงินสด 1,114 ล้านบาท และเงินลงทุนชั่วคราว เงินฝากและ ลงทุนทั้งสิ้น 1,000 กับ 46 ล้านบาทบริษัทมีหนี้สิน นะครับ ทั้งระยะสั้นระยะยาวเพียง 19.7 ล้านบาทนะครับใน 4 ปีล่าสุดมูลนิธิมีรายได้จำนวนต่อปี320 ล้าน นะครับเงินสนับสนุนจากภาครัฐ บวกด้วยดอกเบี้ยนะครับรับไม่มีรายได้จากการบริจาคหรือที่อื่นสำคัญจากรายจ่ายเฉลี่ยละ241ล้านบาทมูลนิธิใช้เงินไม่หมด หรือไม่ทันทำรายรับมากกว่ารายจ่ายปีละ79ล้านบาท หากนำรายรับนะครับที่ใช้ทั้งหมดในระยะเวลา10ปีนะครับ 1,200 ล้านบาทเป็นตัวตั้งหารด้วยค่าใช้จ่ายเฉลี่ย4ปีนะครับหลังสุด241ล้านบาทต่อปี จะได้จำนวน 4.9 ปีพูดง่ายๆก็คือมูลนิธิสามารถใช้เงินเท่าเดิมดำเนินการได้อีก5ปีโดยไม่ต้อง รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเงินสะสมใช้ไปไม่หมดจากการทำงาน10ปีที่ผ่านมาเพียงพอสำหรับการทำงานไปอีก5ปี ข้อที่3นะครับการพิจารณางบประมาณซึ่งมาจากภาษีของประชาชนต้องพิจารณาถี่ถ้วน นะครับอย่างถี่ถ้วนเพื่อประสิทธิภาพ และความเป็นธรรมเพื่อการมาธิการคุณหมอเอกภพเพียรพิเศษได้ยกตัวอย่าง กรณีสำนักงานแพทย์ฉุกเฉินที่มีภารกิจในการช่วยเหลือประชาชนเหมือนกันมีเงินสะสมเพียงพอต่อการดำเนินการเหมือนกันแต่กลับถูกตัดงบประมาณสนับสนุน ส่วนหลักการนะครับมาตรการของการพิจารณางบประมาณนั้นเป็นแบบไหนกันแน่ นะครับทำไมองค์กรที่มีลักษณะเงื่อนไข คล้ายกันทางด้านงบประมาณถูกปฏิบัติไม่เหมือนกัน นะครับผมเห็นว่ามูลนิธิปิดทองหลังพระนะครับ รวมถึงโครงการในพระดำริอื่นไม่ควรเป็นข้อยกเว้นในการ ปฏิบัติเหมือนกับงบประมาณรายการอื่นๆเพื่อปกป้องไม่ให้สถาบันพระมหากษัตริย์เสื่อมเสียพระเกียรติ นะครับด้วยเหตุผลข้างต้นผมจึงยืนยันพิจารณาของอนุกรรมการ ให้ตัดลดโครงการสิ้นปี 2564 และในปีต่อๆไปอันหนึ่งผมจำเป็นจะต้องออกตัวในที่นี้ ว่ากิจกรรมโครงการต่างๆของมูลนิธิมีประโยชน์ใช้เงินมีประโยชน์ใช้เงินภาษีของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ นะครับไม่ใช่ประเด็นเหตุ หรือเหตุผลที่ผมตัดโครงการมูลนิธิปิดทองหลังพระเพื่อประโยชน์และประสิทธิภาพหรือไม่ผมไม่อาจตอบได้เพราะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลเพียงพอนี่คือสิ่งที่ธนาธรได้โพสต์ <coughs> ประการแรกสิ่งที่เรารู้จากบทความนี้ มูลนิธิปิดทองหลังพระไม่ใช่เป็นโครงการพระดำริ นะครับเป็นโครงการที่รัฐมนตรีชุดก่อนหน้านี้มีการจัดตั้งขึ้นมานะครับโดยมีข้าราชการส่วนใหญ่เป็นคณะกรรมการของมูลนิธิ ข้อที่2ที่ธนาธรบอกว่าไม่สามารถตรวจสอบได้แต่ที่ไล่ยาวมาทั้งหมดเนี่ยเขาไปตรวจสอบมาหมดแล้วว่าตัวเลขนั้นได้แค่นั้นตัวเลขได้แค่นี้เหลือเงินแค่นี้จะต้องทำต่อไปจะต้องดำเนินการยังไงต่อไปถ้าทำต่อไปในเงินที่เหลือจะใช้เวลา5ปีได้ไม่ต้องใช้ภาษีประชาชนต่อไปเห็นไหมฮะ เราเห็นได้ชัดขึ้น นะครับว่า เรื่องของการตรวจสอบบอกตรวจสอบไม่ได้เนี่ยตรวจสอบได้เห็นไหมทำไมมันตรวจสอบได้มันเป็นภาษีของประชาชนถึงตรวจสอบได้ โครงการนี้ไปเปรียบเทียบกับโครงการพระดำริ นะครับโครงการพระดำริคือโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในรัชกาลที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำไว้นะครับเป็นสิ่งที่ต้องการทำให้กับประชาชนโดยพระเจ้าอยู่หัว โดยใช้ภาษีส่วนหนึ่งของประชาชน แล้วก็มีงบประมาณส่วนพระองค์ที่ไปสนับสนุนตามโครงการต่างๆเพื่อให้ประสบความสำเร็จคือเป้าหมายเพื่ออะไร เพื่อประโยชน์ของประชาชนนะโดยส่วนใหญ่ก็จะรับผลประโยชน์จากคนชั้นล่างส่วนใหญ่นะครับแล้วก็คนชั้นกลาง นะครับโดยใช้หลักที่เรียกว่าโครงการเศรษฐกิจพอเพียง นะครับมีการนำมาเปรียบเทียบของธนาธรว่าเนี่ยโครงการของหมอเนี่ยนะ ถูกตัดแต่ทำไมโครงการของ โครงการที่ชื่อว่ามูลนิธิ ปิดทองหลังพระเนี่ย <coughs> ทำไมไม่ถูกตัด นะครับเขาไปมองถึงผลกำไรขาดทุนในระยะที่ผ่านมานะครับส่วนหนึ่งเขาก็พูดถูกนะต้องยอมรับว่าเขาก็พูดถูกว่าเงินมันเหลือตั้งเยอะจะให้ไปเพิ่มทำไมอีกอย่างก็เป็นมูลนิธิด้วยที่เขาอ้างขึ้นมานะครับแบบทีโครงการของหมอที่ได้ประโยชน์ขึ้นมาทำไมไม่ให้งบประมาณเพิ่ม <coughs> นะครับธนาธรจะมุ่งไปที่ไหนทราบไหมฮะจะมุ่งไปเรื่องโครงการของพระเจ้าอยู่หัวเป็นสำคัญ นะครับโครงการพระดำริ นะครับเป็นสำคัญนะครับอะไรที่เกี่ยวกับโครงการพระเจ้าอยู่หัวอะไรที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณภาษีที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วอ้าง นะครับบอกว่าเพื่อไม่ให้มีการเสื่อมเสียพระเกียรติ สิ่งเหล่านี้ก็หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูนะครับตอนนี้ก็ ไปเรื่อยๆแล้วหนักขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะบอกว่าเงินพออยู่แล้วนะใช้ไม่พอไม่เห็นเอาคืนเลยนะครับไม่พอก็เงินก็ใช้ต่อไปก็ไม่ต้องให้แล้วอะไรประมาณนี้คือสิ่งที่เขากำลังทำตอนนี้ นะครับแต่มูลนิธินี้ทำโครงการนี้เพื่ออะไร มูลนิธิปิดทองหลังพระก็มีเป้าหมาย นะครับเพื่อประโยชน์ <coughs> นะครับตามโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ นะครับอันสาเหตุที่ตอนนี้ถูกมาโจมตีเพราะว่างบเหลือนะ ไว้ง่ายงบเหลือ และที่สำคัญก็คือว่ามูลนิธินี่ชื่อดีนะ แต่เรื่องงานประชาสัมพันธ์เนี่ยอ่อนมาก นะครับเห็นเขากำลังทำโครงการประชาสัมพันธ์อยู่ให้พาสื่อมวลชนไปโน่นนี่นั่นนะครับว่ามูลนิธิทำโครงการอะไรบ้าง เพื่อที่จะไม่ให้ถูกตัดงบประมาณแต่ดูแล้วยุทธศาสตร์ของเขาไม่แม่นยำนะผมมองว่าไม่แม่นยำนะครับ ทำให้ตอนนี้โอกาสที่จะถูกตัดงบประมาณมีความเป็นไปได้ไม่มีความเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามอยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่กรรมาธิการงบประมาณ แล้วก็อยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรว่าจะดำเนินการอย่างไร สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะครับบางคนก็พอใจบางคนก็ไม่พอใจนะแต่ส่วนหนึ่งก็พูดมาก็มีเหตุผลนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็มองว่าโครงการนี้ไปทำประโยชน์เพื่อใครอย่างไรขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งที่มองว่าเฮ้ยตรวจสอบไม่ได้นี่เขาก็ตรวจสอบมาซะละเอียดยิบเลย นะครับสิ่งนี้คือปรากฏการณ์เท่านั้นนะทางการเมืองซึ่งผมนำมาเสนอให้ดูตอนนี้ก็ชักไปกันใหญ่นะหลังจากที่จะให้มีการตรวจสอบนะครับ ภารกิจตัดงบประมาณ นะครับของงานส่วนพระองค์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ธนาธรก็ทำแบบนี้ก็จะมุ่ง2เรื่องที่เราเห็นงานส่วนพระองค์กับเรื่องของ มูลนิธิปิดทองหลังพระซึ่งมุ่งไปเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญเนี่ยนะฮะขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรงโบกสะบันอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน